ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่หมู่บ้านไดมอนด์วิวลำลูกกาคลองสองนะครับ ติดกับตลาดนานาเจริญ วันนี้ผมพามาอัปเดตบ้านที่กำลังรีโนเวทอยู่นะครับ ก็รีโนเวทเสร็จได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเค เดี๋ยวตามผมเข้ามาดูกันเลย เริ่มที่นี่ก่อนมันก็เป็นอาจจะเป็นโลโก้ของบ้านผมก็ได้นะ เป็นประตูที่สามารถเปิดได้เต็มบาน แล้วก็สามารถเอารถขึ้นมาจอดได้ บ้านหลังนี้คือผม
ยกสูง
ยกพื้นยกสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมหรือว่าน้ำเข้าบ้าน อันนี้คือไม่มีปัญหาแน่นอน ซ้ายขวาจัดระแนงสีขาวให้นะ ตรงนี้สวยงามมาก ก็มันก็เป็นแบบสไตล์บ้านบ้านของเรา ดูสวยหรู เยี่ยมยอด ข้างบนนี่ผมทำหลังคาให้ใหม่ทั้งหมดนะ โครงหลังคาแล้วก็ใช้อ่าเป็นเมทัลชีทกันร้อน ตรงนี้ก็ ทำให้ใหม่หมดเลย โอเคเข้ามาเลย ตรงนี้ก็ได้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เนี่ยทุกอย่างผมทำให้ใหม่หมดเลย เดี๋ยวอลูมิเนียมบานหน้าต่างประตูพวกนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะ ตรงนี้คือผมก็ทำให้ใหม่ทั้งหมด โอเคตามเข้ามา อันนี้รอแค่ปูกระเบื้องก็แล้วก็ทาสีด้านนี้ก็โอเคแล้ว เหมือนเดิมครับที่ผมจะทำให้ก็คือห้องน้ำใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์กระเบื้อง อ่างล้างหน้ากระจกผมแถมให้ทั้งหมดเลย พิเศษอีกแล้วบ้านหลังนี้จริงๆบ้านหลังนี้ไม่มีห้องครัวนะที่เรามาดูตอนแรกอะ ผมก็จัดห้องครัวใหม่ทั้งชุดเลย แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวใหม่ทั้งหมดเป็นรูปตัว L นะพร้อมหน้าบานสองบานแล้วก็มีโซนซักล้าง ฝ้าตรงนี้ก็เป็นฝ้าฉาบเรียบด้วย กิมมิคเล็กๆที่ลืมไม่ได้ก็คือแสงตรงนี้เราก็ทำให้เพื่อจะได้มีแสงธรรมชาติในห้องนะจะได้ไม่ต้องเปลืองไฟ
อืม
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเล็กๆแบบได้แล้วก็แบบยื่นอาหารตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้เป็นบานอลูมิเนียม
อืม ตรงนี้เป็นโค้ง
เออตรงนี้แบบแอบมินิมอลเล็กๆนะตรงนี้เป็นซุ้มโค้ง บ้านหลายหลังของเรานะเราทำซุ้มโค้งให้เกือบเกือบทุกหลังใช่ไหม
เข้ากับทันสมัย
เออ เผื่อคน
ให้เข้ากับทันสมัย
เผื่อแบบว่าคนชอบไปคาเฟ่สไตล์คาเฟ่อะไรเงี้ย
ให้เข้ากับตามยุคตามสมัย
พวกแสงสว่างอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะผมให้มาเพียงพอ ข้างหน้าก็สี่ดวงตรงนี้สองตรงนี้สองโอ้โห นี่ <laughs> นี่เป็นไฟเหรอ โอเคขึ้นมาที่บันไดเดี๋ยวบันไดเราก็จะจัดการทำสีให้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็เคลียร์บันไดเคลือบบันไดให้ใหม่ทั้งหมดเลยตรงนี้ ไป ตามมาที่ชั้นสองเลยเลย ชั้นสองเรามาเริ่มที่ห้องข้างหลังแล้วกันเป็นห้องนอนเล็ก นี่ ปูกระเบื้องบางส่วนแล้วนะชุดนี้แล้วก็ทำฝ้าฉาบเรียบให้มีแสงสว่างให้มีไฟสีดวงแล้วก็เดี๋ยวบานอลูมิเนียมเนี่ยผมก็จะทำใหม่ให้ทั้งหมดเลย แล้วปูกระเบื้องก็ใกล้เสร็จแล้ว
อืม
อืมสวยงามไหม
สวยงาม มากๆเลย
กระเบื้องก็เราใช้สไตล์เดิมก็เป็น
สีครีม
กระเบื้องสีครีมแล้วก็อาจจะเป็น สีสีผนังสีอะไรนะ
สีขาว
น่าจะเป็นสีขาว ก็ครีมกับขาวตัดกันดูหรูอยู่แล้ว
ดูสบายตา
ใช่ โอเค ห้องน้ำก็ ใกล้เสร็จแล้วเอาไม่ได้ครับอยู่ได้เลย ห้องน้ำนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะก็ตอนนี้พี่ช่างก็ปูกระเบื้อง น่าจะใกล้เรียบร้อยแล้วแหละตอนนี้เหลือขั้นตอนการเอ้ยขั้นตอนการยาแนวอืม
ขั้นตอนการค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมเอาสุขภัณฑ์มาใส่
อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ
ใช่ชุดนี้ก็จะเป็นกระเบื้องสีเทาแล้วก็ กระเบื้องพื้นสีเทาแล้วก็กระเบื้องผนังสีขาว
ผนังสี ผนังสีขาว
ผนังสีขาวกระเบื้องสีเทา ก็มีไฟให้สองดวง
สว่างมาก
ก็มีห้องน้ำข้างล่างแล้วข้างบน มีสองห้องน้ำ โอเคเรามาดู อันนี้เหยียบได้ไหมครับได้ครับเหยียบได้ครับ
ได้
เรามาดูห้องนอนใหญ่หรือว่าห้องนอน master ข้างหน้ากัน นี่ก็ใกล้เสร็จแล้ว เขาก็ช่างก็ปูกระเบื้องใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือ เก็บบางส่วนแล้วก็ ฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบให้ไฟมาสีดวงเหมือนกันทาสีขาวทั้งหมดรอบห้องนี้กระเบื้องสีครีมชุดบานอลูมิเนียม
อืม
ชุดบานอลูมิเนียมพวกนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย ทั้งชุดอลูมิเนียมแล้วก็ชุดประตูชุดนี้
โอเค อ่ะ
ก็ เป็นงานอัปเดตคร่าวๆนะสำหรับใครที่สนใจบ้าน ไดมอนด์วิว ลำลูกกาคลองสองจริงๆก็เข้ามาดูได้แล้วนะสำหรับลูกค้าที่สนใจ ยังไงวันนี้ผมก็ขออัปเดตประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ